จะทำให้คุณเริ่มต้น แต่ความสม่ำเสมอจะทำให้คุณสำเร็จ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญกว่าแรงบันดาลใจ คือใจบันดาลแรง ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณท่าน MC เสียงใสก่อนนะครับพี่นานะครับ ผมก็ ต้องขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมร้อยตำรวจเอกธีรพลเกื้อกูลนะครับ หรือผู้กองบอย อายุ 38 ปีนะครับ ปัจจุบันผมรับราชการตำรวจนะครับ สังกัดตำรวจภูธร จังหวัดร้อยเอ็ด พื้นเพเดิมของผมเป็นชาวอำเภอจุฬาภรณ์ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ ในการบรรยายเรื่องแผนการตลาดนะครับ หากจะมีสังกะสีนะครับตะกั่วนะครับอลูมิเนียมหรือทองแดงนะครับปะปนมาบ้างนะครับ ก็ อย่าถือสาหาความนะครับ ผู้ที่แนะนำนะครับ และหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับผมได้รู้จักกับบริษัท Rich 129 ก็คือคุณนิดาทองใสนะครับ ซึ่ง ถ้านับ จากวันนั้นมาถึงวันนี้นะครับ ผมก็ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Rich 129 5 เดือนเต็มนะครับ วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรตินะครับ ที่ได้รับความไว้วางใจจากท่านผู้นำ ให้ผมได้มาแบ่งปันเรื่องแผนการตลาดนะครับ ซึ่งหลังจากที่ท่านได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัท Rich 129 จนท่านไว้วางใจแล้วนะครับ สิ่งหนึ่ง ที่จะขาดเสียไม่ได้นะครับ ตามสโลแกนที่ว่าสุขภาพดี มีรายได้ก็คือเรื่องของที่มาของรายได้นะครับ ซึ่งสมาชิกหลายท่านนะครับ ที่อาจจะเข้ามาใหม่นะครับ หรือสมาชิกที่เข้ามาก่อนแล้ว วันนี้ท่านก็ยังไม่มีความเข้าใจว่าแล้วท่านจะสามารถมีรายได้ กับบริษัท Rich 129 ได้อย่างไร ขออนุญาตนะครับพี่เสวียงปิดไมค์ด้วยครับ วันนี้นะครับผมเชื่อนะครับว่าทุกท่านนะครับที่มาอยู่ณจุดนี้นะครับ ผมเชื่อว่า ท่านมีความมุ่งมั่นตั้งใจกับ Rich 129 แบบ 100% เต็มนะครับ ผมต้องบอกเลยนะครับว่าแผนการตลาดของบริษัท Rich 129 นั้น ง่ายที่สุดใน3โลกนะครับ เพราะไม่มีการหมกเม็ด ไม่มีการเอารัดเอาเปรียบสมาชิกแต่อย่างใด แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่ท่านจะสามารถมีรายได้กับบริษัท Rich 129 ได้นั้น ท่านก็ต้องสมัครสมาชิกก่อน การสมัครสมาชิกก็สมัครฟรี และไม่ต้องต่ออายุสมาชิกรายปีแต่อย่างใดนะครับ โดยการสมัครเป็นสมาชิกก็ง่ายๆนะครับ เพียงแค่ท่านยื่นบัตรประชาชน บวกหน้าบัญชีธนาคาร และหมายเลขโทรศัพท์ให้กับผู้ที่แนะนำท่าน ท่านก็สามารถเป็นสมาชิกที่สมบูรณ์ มีศักดิ์และสิทธิ์ตามเงื่อนไขของทางบริษัททุกๆประการ ซึ่งหลังจากที่ท่านสมัครเป็นสมาชิกแล้วนั้นนะครับท่านก็จะสามารถมีรายได้กับบริษัท Rich 129 ได้ 4 ช่องทางดังนี้นะครับ ช่องทางที่ 1 ก็คือโบนัสจากการแนะนำ 50% ช่องทางที่ 2 นะครับ โบนัสจากการบริหารทีมหรือโบนัสจากการจับคู่จ่ายจากคะแนนในฝั่งอ่อน 50% โบนัสในช่องทางที่ 3 นะครับก็คือโบนัสเพิ่มพิเศษตั้งแต่ 2,000 ถึง 20,000 บาทนะครับและโบนัสช่องทางสุดท้ายนะครับโบนัสช่องทางที่ 4 นะครับก็คือโบนัสจากการซื้อซ้ำนะครับหรือ จากการหักคะแนน auto ship นะครับ ท่านก็ทราบไปแล้วนะครับ4ช่องทางนะครับว่าท่านจะสามารถมีรายได้4ช่องทางทางด้านไหนบ้างนะครับต่อมาเรามาดูรายละเอียดนะครับของที่มาของรายได้ในแต่ละข้อกันนะครับก็ มาดูรายได้จากช่องทางที่1กันก่อนนะครับก็คือโบนัสจากการแนะนำนะครับโดยการคำนวณนะครับก็จะนำจำนวน PV หรือจำนวนคะแนนของผลิตภัณฑ์นั้นๆมาคูณด้วย 50% นะครับท่านก็จะรับรายได้จากการแนะนำไปแบบง่ายๆนะครับผมขอยกตัวอย่างเช่น หากท่านแนะนำอินคาออยล์1ขวด อินคาออยล์1ขวดจะมี100 PV หรือ100คะแนนท่านก็นำ100 PV นะครับหรือ100คะแนนมาคูณด้วย 50% นะครับท่านก็จะได้รับรายได้จากการแนะนำไป50 บาทนะครับหรือหากท่านแนะนำอินคาออยล์6ขวดอินคาออยล์6ขวดจะมี600 PV หรือ600คะแนนท่านก็นำนะครับ600 PV หรือ600คะแนนมาคูณด้วย 50% ท่านก็จะได้รับรายได้จากการแนะนำไปจำนวน300 บาทก็คือสรุปง่ายๆนะครับโบนัสจากการแนะนำตรงนี้นะครับท่านไปแนะนำผลิตภัณฑ์ใดๆกับผู้มุ่งหวังท่านก็นำคะแนนหรือจำนวน PV ของผลิตภัณฑ์นั้นๆแล้วไปคูณด้วย 50% นะครับท่านก็จะได้รับค่าแนะนำตามยอดนั้นไปนะครับซึ่งโบนัสจากการแนะนำตรงนี้หากท่านอยู่ในตำแหน่ง P1 ท่านก็สามารถที่จะแนะนำสมาชิกที่อยู่ในตำแหน่ง P2 ถึง P5 ได้โดยไม่มีข้อแม้แต่อย่างใดนะครับซึ่งบางบริษัทนะครับหากท่านอยู่ในตำแหน่งที่ต่ำกว่าท่านจะสามารถรับโบนัสจากการแนะนำในตำแหน่งที่เท่ากันนะครับหรือตำแหน่งที่ต่ำกว่าท่านเท่านั้นท่านไม่สามารถที่จะไปรับโบนัสจากการแนะนำสมาชิกที่อยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าท่านได้นะครับแต่ที่ Rich 129 ไม่ใช่นะครับเพราะที่ Rich 129 นะครับได้เปิดเสรีนะครับอิสระเลยนะครับท่านยิ่งแนะนำเยอะท่านก็ยิ่งได้รับโบนัสจากข้อนี้เยอะท่านยิ่งขยันท่านยิ่งมีรายได้เยอะ นะครับผ่านไปสำหรับโบนัส จากช่องทางที่1นะครับต่อไปนะครับมาดูโบนัส จากช่องทางที่2นะครับก็คือโบนัสจากการบริหารทีม หรือโบนัสจากการจับคู่จ่ายจากคะแนนในฝั่งอ่อนนะครับแผนการตลาดของบริษัท Rich 129นั้นนะครับเป็นแผนการตลาดแบบ binary หรือแผนการตลาดแบบ2ฝั่ง2ทีม2แขน2ขา2ข้างนะครับแล้วแต่ท่านจะเรียกนะครับซึ่งภายใต้สายงานของท่านนะครับทุกๆการแนะนำบอกต่อในแต่ละรอบวันทุกๆคะแนนจากทุกๆผลิตภัณฑ์นะครับไม่ว่าจะเป็นอินคาออยล์กาแฟอานายสบู่มาชูหรือผลิตภัณฑ์อื่นใดของทางบริษัทนะครับคะแนนก็จะไหลไปรวมอยู่ที่รหัสของท่าน พอถึงเวลาเที่ยงคืนคะแนนฝั่งไหนมาน้อยกว่าทางบริษัทก็จะอ้างอิงจากคะแนนในฝั่งนั้น แล้วมาคูณด้วย 50% ท่านก็จะได้รับโบนัสจากการบริหารทีมหรือโบนัสจากการจับคู่จ่ายจากคะแนนในฝั่งอ่อนไปนะครับส่วนคะแนนในฝั่งแข็งที่เหลือ ก็จะยกยอดไปคำนวณในวันถัดไปนะครับจะไม่มีการตัดทิ้งแต่อย่างใด นะครับผมขอยกตัวอย่างเช่นหากในวันนี้นะครับท่านมีคะแนนในฝั่งอ่อน 10,000 คะแนน คะแนนในฝั่งแข็ง 20,000 คะแนน การคำนวณโบนัสจากการบริหารทีมหรือการจับคู่จ่ายจากคะแนนในฝั่งอ่อนของในแต่ละรอบวันนั้นนะครับก็จะนำคะแนนในฝั่งอ่อนก็คือ 10,000 คะแนน มาคูณด้วย 50% นะครับท่านก็จะได้รับโบนัสจากการบริหารทีมหรือโบนัสจากการจับคู่จ่ายจากคะแนนในฝั่งอ่อนไปจำนวน 5,000 บาท ส่วนคะแนนในฝั่งแข็งที่เหลืออีกจำนวน 10,000 คะแนน ก็จะยกยอดไปคำนวณในวันพรุ่งนี้ นะครับแต่มันมีเงื่อนไขในการรับโบนัสจากข้อนี้นะครับไม่ใช่ว่าคำนวณยอดในแต่ละรอบวัน แล้วท่านได้เท่าไหร่ บริษัทจะจ่ายให้ท่านเท่านั้นเลย นะครับเงื่อนไขที่ว่าก็คือนะครับหากท่านอยู่ในตำแหน่ง P1 ท่านก็จะสามารถรองรับรายได้วันละไม่เกิน500 บาท หรือเดือนละไม่เกิน 15,000 บาท หากท่านอยู่ในตำแหน่ง P2 ท่านก็จะสามารถรองรับรายได้วันละไม่เกิน 3,000 บาท หรือเดือนละไม่เกิน 90,000 บาท หากท่านอยู่ในตำแหน่ง P3 ท่านก็จะสามารถรองรับรายได้วันละไม่เกิน 6,000 บาท หรือเดือนละไม่เกิน 180,000 บาท หากท่านอยู่ในตำแหน่ง P4 ท่านก็จะสามารถรองรับรายได้วันละไม่เกิน 10,000 บาท หรือเดือนละไม่เกิน 300,000 บาท และ ตำแหน่งสุดท้ายนะครับหากท่านอยู่ในตำแหน่ง P5 ท่านก็จะสามารถรองรับรายได้วันละไม่เกิน 15,000 บาท หรือเดือนละไม่เกิน 450,000 บาทนะครับ ซึ่งท่านต้องคำนวณถึงความเติบโตของรายได้ของท่านด้วยนะครับ ท่านจะได้อัพตำแหน่งเพื่อสามารถรองรับรายได้ที่จะเกิดขึ้นในแต่ละรอบวันของท่านได้นะครับ เช่น หากวันนี้ท่านอยู่ในตำแหน่ง P1 แต่ท่านมีคะแนนในฝั่งอ่อนมาเกิน 1,000 คะแนน ท่านก็สามารถอัพตำแหน่งของท่านนะครับ เป็นตำแหน่ง P2 เพื่อไปรองรับรายได้วันละไม่เกิน 3,000 บาทได้เลยนะครับ สมมุติวันนี้ท่านอยู่ในตำแหน่ง P1 ท่านมีอินคาออยสะสมอยู่1ขวดนะครับ ท่านก็สามารถซื้ออินคาออยเพิ่มอีก 5 ขวด ให้ครบ 6 ขวดเพื่ออัพตัวเองขึ้นสู่ตำแหน่ง P2 ย้ำนะครับเป็นการซื้อเพิ่มไม่ใช่ซื้อใหม่นะครับ ซึ่งการอัพตำแหน่งก็ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีนะครับ ท่านก็สามารถอัพตำแหน่งได้เลยนะครับ อัพกันแบบง่ายๆนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูการอัพตำแหน่งกันนะครับ การอัพตำแหน่งจากตำแหน่ง P1 ถึง P5 ของบริษัท Rich 129 นะครับก็มีเงื่อนไขดังนี้นะครับ หากท่านซื้ออินคาออย1ขวด หรือผลิตภัณฑ์ใดๆของบริษัท Rich 129 จนท่านมีคะแนนครบ 100 PV หรือ 100 คะแนน ท่านก็จะอยู่ในตำแหน่ง P1 หากท่านซื้ออินคาออย6ขวด หรือผลิตภัณฑ์ใดๆของบริษัท Rich 129 จนท่านมีคะแนนครบ 600 PV หรือ 600 คะแนน ท่านก็จะอยู่ในตำแหน่ง P2 หากท่านซื้ออินคาออย 12 ขวด หรือผลิตภัณฑ์ใดๆของบริษัท Rich 129 จนท่านมีคะแนนครบ 1,200 PV หรือ 1,200 คะแนน ท่านก็จะอยู่ในตำแหน่ง P3 หากท่านซื้ออินคาออย 45 ขวด หรือผลิตภัณฑ์ใดๆของบริษัท Rich 129 จนท่านมีคะแนนครบ 4,500 PV หรือ 4,500 คะแนน ท่านก็จะอยู่ในตำแหน่ง P4 และสุดท้ายนะครับ หากท่านซื้ออินคาออย 90 ขวด หรือผลิตภัณฑ์ใดๆของบริษัท Rich 129 จนท่านมีคะแนนครบ 9,000 PV หรือ 9,000 คะแนน ท่านก็จะอยู่ในตำแหน่ง P5 นะครับ ซึ่งผมขอแนะนำนะครับ การอัพตำแหน่งตรงนี้นะครับ ท่านไม่จำเป็นต้องไปควักเงินซื้อเองก็ได้นะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ แรกๆที่ท่านไปแนะนำบอกต่อนะครับ หรือท่านออกไปสปอนเซอร์กับผู้มุ่งหวังนะครับ มักจะมีผู้ที่สนใจสั่งซื้อสินค้า แต่เขายังไม่มีความเชื่อมั่นในตัวสินค้า และยังไม่มีความเชื่อมั่นในบริษัท Rich 129 จึงยังไม่มีการสมัครสมาชิก ท่านก็สามารถนำคะแนนจากตรงนี้นะครับ มาแจงในรหัสของท่านได้เลย ปัจจุบันผมเองก็อยู่ในตำแหน่ง P3 ผมก็ซื้อแค่ขวดเดียวนะครับในวันแรกที่ผมสมัครสมาชิกส่วนที่เหลืออีก11ขวดนะครับผมก็นำคะแนนจากผู้ที่สั่งซื้อแต่ไม่สมัครสมาชิกนำมาแจงในรหัสของผมนะครับสะสมวันละขวด2ขวด จนผมอัพตัวเองขึ้นมาอยู่ในตำแหน่ง P3 ดังกล่าวได้นะครับเห็นไหมล่ะครับว่าการอัพตำแหน่งก็ไม่ยากนะครับและไม่มีการบังคับนะครับอยู่ที่ความพร้อมของท่านนะครับอยู่ที่รายได้ของท่านในปัจจุบันด้วยนะครับจบไปนะครับรายได้ช่องทางที่2นะครับ ต่อมานะครับมาดูรายได้จากช่องทางที่3นะครับก็คือโบนัสเพิ่มพิเศษ หรือทิปนะครับหรือเบี้ยขยันการคำนวณนะครับก็อ้างอิงจากโบนัสจากการบริหารทีมหรือโบนัสจากการจับคู่จ่ายจากคะแนนในฝั่งอ่อนนะครับซึ่งในแต่ละรอบเดือนหากท่านมีโบนัสจากการบริหารทีมหรือโบนัสจากการจับคู่จ่ายจากคะแนนในฝั่งอ่อน ถึง 50,000 บาทท่านก็จะได้รับโบนัสเพิ่มพิเศษไปจำนวน 2,000 บาท หากท่านมีโบนัสจากการบริหารทีมหรือโบนัสจากการจับคู่จ่ายจากคะแนนในฝั่งอ่อนถึง 100,000 บาทท่านก็จะได้รับโบนัสเพิ่มพิเศษไปจำนวน 5,000 บาท หากท่านมีโบนัสจากการบริหารทีมหรือโบนัสจากการจับคู่จ่ายจากคะแนนในฝั่งอ่อนถึง 200,000 บาทท่านก็จะได้รับโบนัสเพิ่มพิเศษไปจำนวน 10,000 บาท และหากท่านมีโบนัสจากการบริหารทีมหรือโบนัสจากการจับคู่จ่ายจากคะแนนในฝั่งอ่อนถึง 400,000 บาทท่านก็จะได้รับโบนัสเพิ่มพิเศษไปจำนวน 20,000 บาทโดยโบนัสในข้อนี้จะคำนวณในวงรอบ1เดือนนะครับแล้วจะไปจ่ายให้ท่านในวันที่10ของเดือนถัดไป นะครับสุดท้ายนะครับคือรายได้จากช่องทางที่4ซึ่งผมคิดว่าเป็นข้อที่น่าตื่นเต้นที่สุดนะครับในบรรดารายได้จากช่องทางอื่นนะครับก็คือโบนัสจากการซื้อซ้ำหรือโบนัสจากการหักคะแนน auto shift นะครับก่อนอื่นท่านต้องทำความเข้าใจว่าการรักษายอด กับการซื้อซ้ำนั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับการรักษายอดคือ ท่านต้องนำเงินไปจ่ายให้กับทางบริษัทก่อนท่านถึงจะสามารถมีรายได้ แต่การซื้อซ้ำหรือการหักคะแนน auto shift ของบริษัท Rich 129นั้น เงื่อนไขคือท่านจะต้องมีรายได้เกิน 2,000 บาท เกิน 60,000 บาท หรือเกิน 150,000 บาทก่อน บริษัทถึงจะมีการหักรายได้ตรงนี้ เก็บไว้ 10% นะครับแต่ไม่เกิน 1,050 บาท ต่อเดือนนะครับถามว่า บริษัทหักรายได้ตรงนี้ไว้เพื่ออะไรนะครับก็เนื่องจากทางบริษัทได้เล็งเห็นถึงเรื่องสุขภาพของท่านเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด จึงได้มีการหักรายได้ในส่วนที่เกิน 2,000 บาท เกิน 60,000 บาท หรือเกิน 150,000 บาทตรงนี้ไว้นะครับเพื่อให้ท่านได้นำไปซื้อผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทเพื่อนำมาดูแลสุขภาพของท่านนั่นเองนะครับซึ่งหากรายได้ของท่านยังไม่ถึง 2,000 บาท 60,000 บาทหรือ 150,000 บาท ทางบริษัทก็จะไม่มีการหักรายได้ของท่านแต่อย่างใดนะครับซึ่งการหักรายได้ตรงนี้ก็จะเก็บสะสมไว้ในรูปแบบของ e-wallet นะครับเก็บไว้ได้ตลอดเวลานะครับจะไม่มีวันหมดอายุนะครับและท่านสามารถนำมาแลกซื้อผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทเมื่อใด จะซื้ออะไรก็ได้นะครับซึ่งหลังจากที่ท่านนำรายได้มาแลกซื้อแล้วทางบริษัทก็นำคะแนนดังกล่าวมาแจงไว้ในรหัสของท่านนะครับคะแนนในส่วนนี้ไม่สามารถที่จะนำไปแจงให้กับสมาชิกในทีมของท่านได้นะครับผมจะขอยกตัวอย่างเพื่อให้ท่านได้มองเห็นภาพ ทั้งรูปแบบของการหักรายได้นะครับและการคำนวณโบนัสนะครับ ก่อนอื่นนะครับมาดูถึงการหักรายได้กันก่อนนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับในเดือนนี้เดือนมิถุนายนนะครับ2564หากวันที่1ถึงวันที่10ท่านมีรายได้สะสมจนครบ 2,000 บาท พอมาวันที่11ท่านมีรายได้ที่เกิน 2,000 บาทมาจำนวนเท่าใด ทางบริษัทก็จะหักไว้ 10% เช่น วันที่11ท่านมีรายได้ที่เกินมาจาก 2,000 บาท เกินมาจำนวน100 บาท ทางบริษัทก็หักไว้ 10% ก็คือ10 บาท วันที่12ท่านมีรายได้ที่เกินมาจาก 2,000 บาทเกินมา200 บาท ทางบริษัทก็จะหักไว้ 10% ก็คือ20 บาท วันที่13ท่านมีรายได้ที่เกินมาจาก 2,000 บาทเกินมา300 บาท ทางบริษัทก็จะหักไว้ 10% ก็คือ30 บาทนะครับโดยจะหักสะสมแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกๆวันนับจากวันที่11มิถุนายนจนถึงสิ้นเดือนนะครับจนครบ 1,050 บาท ครบวันไหน หยุดหักวันนั้น แต่ถ้าสิ้นเดือนแล้วยังไม่ครบ หักไว้แค่ไหนก็หยุดไว้แค่นั้นนะครับโดยจะหักไว้ในแต่ละทุกๆรอบเดือน นะครับ หักไว้เท่าใดนะครับหยุดหักแค่นั้นเลยนะครับแล้วจากนั้นก็จะนำมาเก็บสะสมไว้ในรหัสของท่าน ไปรวมไว้กับรายได้ซึ่งหักไว้จากเดือนอื่นๆต่อไป นะครับซึ่งการหักรายได้ก็จะเป็นไปในรูปแบบนี้ตลอดนะครับไม่ว่ารายได้สะสมของท่านจะเกิน 2,000 บาทนะครับเกิน 60,000 บาทหรือเกิน 150,000 บาท ก็ใช้หลักการเดียวกัน นะครับต่อมานะครับ ท่านก็มาดูการคำนวณรายได้กันบ้างนะครับหากวันนี้ทีมฝั่งซ้ายและทีมฝั่งขวาของท่าน มีสมาชิกหลายร้อยหลายพันคน แต่สมมุตินะครับหากมีสมาชิกในทีมฝั่งซ้ายและสมาชิกในทีมฝั่งขวาของท่านที่มีรายได้จากการหักคะแนน Auto Shift นะครับเพียงฝั่งละ100คน หรือ100รหัส ผมจะขอยกตัวเลขน้อยๆนะครับเพื่อให้ท่านเข้าใจได้ง่าย โดยแต่ละฝั่งนะครับมีสมาชิกที่ท่านแนะนำมาเองเพียง50คน อีก50คนคือคนที่ทีมงานของท่านแนะนำมา ท่านต้องแยกตรงนี้ให้ออกนะครับ หากเป็นสมาชิกที่ท่านแนะนำมาเอง ท่านจะสามารถรับได้ใน2ส่วนก็คือ 1. ท่านจะได้รับโบนัสจากการแนะนำ และ 2. ท่านจะได้รับโบนัสจากการบริหารทีมหรือโบนัสจากการจับคู่จ่ายจากคะแนนในฝั่งอ่อนด้วย แต่หากเป็นสมาชิกที่ทีมงานของท่านแนะนำมา ท่านก็จะได้รับเพียงโบนัสจากการบริหารทีม หรือโบนัสจากการจับคู่จ่ายจากคะแนนในฝั่งอ่อนเพียงอย่างเดียวเท่านั้น นะครับจากตัวอย่างที่ผมยกมานะครับหากท่านมีสมาชิกที่มีรายได้จากการหักคะแนน Auto Shift นะครับฝั่งละ100คน หรือ100รหัส ผมสมมุติว่าแต่ละรหัสมีรายได้สะสมจากการหักคะแนน Auto Shift จำนวน800บาทสมาชิกแต่ละท่านก็จะสามารถนำรายได้ตรงนี้ไปแลกซื้ออินคาออยได้คนละ2ขวด อินคาออย1ขวด ราคา375บาท ซื้อ2ขวดคิดเป็นเงิน750บาท รวมค่าจัดส่งอีก50บาท ก็จะเป็น800บาทพอดีเมื่อแต่ละรหัสนำรายได้ไปแลกซื้ออินคาออย2ขวด สมาชิกแต่ละท่านก็จะมีคะแนนสะสมในรหัสของตัวเองจำนวน200 PV หรือ200คะแนน หากท่านมีสมาชิกที่ท่านแนะนำมาเองฝั่งละ50คน รวม2ฝั่งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาก็จะเป็น100คน แต่ละคนมีคะแนน200คะแนนก็นำ100คนมาคูณด้วย200คะแนน ก็จะมีคะแนน 20,000 คะแนนนำ 20,000 คะแนนมาคูณด้วย 50% ท่านก็จะได้รับค่าแนะนำไปจำนวน 10,000 บาท ต่อมานะครับเรามาดูโบนัสจากการบริหารทีมหรือโบนัสจากการจับคู่จ่ายจากคะแนนในฝั่งอ่อนกันต่อในแต่ละฝั่งมีสมาชิก100คน มีคะแนนคนละ200คะแนนก็นำ100คนมาคูณด้วย200คะแนน ในแต่ละฝั่งของท่านก็จะมีคะแนน 20,000 คะแนนก็นำ 20,000 คะแนนมาคูณด้วย 50% ท่านก็จะได้รับโบนัสจากการบริหารทีม หรือโบนัสจากการจับคู่จ่ายจากคะแนนในฝั่งอ่อนไปอีกจำนวน1 บาท 10,000 บาท ซึ่งหากรวมรายได้จากการซื้อซ้ำหรือจากการหักคะแนน Auto Shift ที่ผมยกตัวอย่างมาเพียงแค่100คน ท่านก็จะสามารถมีโบนัสจากการแนะนำจำนวน 10,000 บาท และโบนัสจากการบริหารทีม หรือโบนัสจากการจับคู่จ่ายจากคะแนนในฝั่งอ่อนอีกจำนวน 10,000 บาท รวมเป็น 20,000 บาทกันเลยทีเดียว แล้วถ้าในอนาคต มีสมาชิกภายใต้องค์กรของท่านที่มีคะแนน Auto Shift จำนวน 1,000 คน 5,000 คนหรือ 10,000 คน ท่านคิดว่ารายได้จากข้อนี้จะมากมายมหาศาลขนาดไหนนะครับ ซึ่งหากถามว่าในอนาคตมันจะเป็นไปได้หรือไม่นะครับ ผมบอกได้เลยว่าเป็นไปได้อย่างแน่นอน 100% เต็มนะครับ เพราะสินค้าของบริษัท Rich 129มันตอบโจทย์ และราคาสามารถจับต้องได้ ใช้ดีแล้วแนะนำบอกต่อ ปากต่อปากหรือนะครับ ในยุคปัจจุบันนะครับที่มีการสื่อสารในหลาย ๆ ช่องทางนะครับ มันสามารถบอกต่อกันได้อย่างง่ายดายนะครับ ในอนาคตองค์กรของท่าน ก็จะยิ่งเติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ เติบโตแบบหยุดไม่อยู่กันเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับ ซึ่งหากจะเปรียบเทียบรายได้จากข้อนี้นะครับ ก็เปรียบเสมือนบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ที่จะมีน้ำให้ท่านดื่มกินไปตลอดทั้งชีวิต ไม่มีวันเหือดแห้ง และบ่อน้ำบ่อนี้ท่านก็ไม่ได้ดื่มกินนะครับ เพียงแค่คนเดียว แต่สมาชิกในครอบครัวของท่าน หรือทายาทของท่านก็สามารถที่จะดื่มกินได้ด้วย เพราะมันสามารถส่งต่อเป็นมรดกได้นะครับ โดยการคำนวณโบนัสที่ผมกล่าวมาข้างต้นนะครับ จะมีการคำนวณในทุกๆวันช่วงเวลาเที่ยงคืน โดยจะสรุปยอดรวมทุกๆสัปดาห์ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ และก็จะไปโอนจ่ายให้กับท่านในวันอังคารถัดไป ถ้าหากท่านยื่นหน้าบัญชีของธนาคารไทยพาณิชย์ และจะจ่ายให้ท่านในวันพุธ หากท่านยื่นหน้าบัญชีของธนาคารอื่นนะครับ ยกเว้นธนาคารออมสิน และธนาคารธกสก็จะไปโอนจ่ายให้กับท่านในวันพฤหัสบดี ซึ่งของผมเองนะครับ ผมก็ยื่นหน้าบัญชีธนาคารออมสิน ผมก็จะได้รับในวันพฤหัสบดีนะครับ แต่ในบางสัปดาห์ก็จะได้รับในวันพุธ แต่ไม่เคยที่จะเกินวันพฤหัสบดีเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ ซึ่งท่านมีรายได้ ท่านมีโบนัสกี่บาท ทางบริษัทก็โอนจ่ายนะครับ โดยทุกๆการโอนจ่ายหนึ่งครั้ง ทางธนาคารไทยพาณิชย์จะคิดค่าธรรมเนียมหรือค่าบริการจำนวน 30 บาท ซึ่งไม่ว่าท่านจะมีรายได้หลักร้อย หลักแสนหรือหลักล้านนะครับ ธนาคารไทยพาณิชย์ก็คิดค่าบริการ 30 บาทเท่าๆเหมือนกันหมด นะครับ เห็นหรือยังครับว่าแผนรายได้ 4 ช่องทาง ของบริษัท Rich 129ง่ายนะครับ และไม่มีความสลับซับซ้อนแต่อย่างใดนะครับ